สวัสดีครับชาวราศีมีนนะครับต้อนรับสู่ไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับผมก็ติดตามกันในทาง YouTube Channel TikTok นะครับแล้วก็มี Facebook The lottery Band นะครับลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับวันนี้คอนเทนต์ก็คือ ในอาทิตย์ที่ 1-8 ตุลาคมเนี่ยชาวราศีมีนจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นการดูโดยรวมนะครับไม่เจาะจงดวงใดดวงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น guideline ให้กับชาวราศีมีนนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาดูถึงเรื่องตัวท่านก่อนชาวราศีมีนจะพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ใบแรกตัวตนของท่านก่อนนะครับ ตัวตนชาวราศีมีนเป็น5ไม้เท้าครับโอ้โหวุ่นวายในเรื่องการงานเป็นเบื้องต้นเลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความวุ่นวายมากนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานประจำหรือ งาน ธุรกิจส่วนตัวมีคู่แข่งเยอะขึ้นแน่นอนแล้วเขาท่านต้องใช้เขาเรียกว่าคนคือเรียกใช้ว่าพลังใช้แรงกายหรือใช้ความขยันทุ่มเทเนี่ย เพื่อต่อสู้เอาชนะของเขาเรียกว่าในอาทิตย์นี้อาจจะต้องเอาชนะตัวเองแล้วก็เอาชนะคนอื่นด้วยนะครับอันนี้มา2ทอดเลยนะเริ่มจากตัวเองก่อนแล้วก็ไปเอาชนะคนอื่นนะครับแต่พอผมว่าท่านน่าจะสำเร็จอยู่แล้วแต่มันมีความวุ่นวายนิดนึงนะแล้วก็ในองค์กรท่านด้วยนะครับหรือในแผนกที่ท่านทำงานด้วยเนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายของเรื่องคนนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาใจเป็นกลางนะครับแล้วก็ต้องตั้งสตินะครับนี่พูดในฐานะของ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวหน้างานแล้วก็ทั้งเราเป็นลูกจ้างด้วยนะลูกน้องด้วยนะเจ้าของธุรกิจเช่นกันนะครับอาจจะต้องเอาใจเป็นกลางอาจจะต้องมองให้ลึกๆชัดๆนะครับแล้วก็มีสตินะครับต้องบอกงี้เลยนะครับผมเกิดการแข่งขันนะครับ ต่อไปในเรื่องของความคิดความอ่านของท่านชาวราศีมีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไพ่ออกมา4เหรียญนะครับผมมองว่าช่วงนี้อาจจะมีความคิดอยากจะเก็บออมเงินอยากจะสะสมเงินหรืออยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหรือจะเก็บเงินไว้ให้ได้เยอะที่สุดมากที่สุดนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับแล้วช่วงนี้รู้สึกว่ามีความหวงแหนเรื่องเงินรู้จักเก็บรู้จักใช้เงินมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะไพ่4เหรียญเนี่ยมันขึ้นไพ่การเงินนะครับที่ขึ้นมาว่าต้องเก็บนะครับเพื่อว่าอาจจะอยากจะใช้จ่ายในยามฉุกเฉินหรืออาจจะทำอะไรเมื่อยามจำเป็นนะครับก็ มีการปรับเปลี่ยนนิสัยนะชาวราศีมีนเกิดการปรับเปลี่ยนนิสัยขึ้นจากเดิมนะครับที่ท่านค่อนข้างจะโอเคมันใช้จ่ายได้แบบอย่างฟุ่มเฟือยหรืออยากจะใช้จ่ายมากนะครับตอนนี้ก็อาจจะเก็บมาเข้าขั้นว่ามีเป้าหมายในชีวิตหรืออยากจะเก็บไว้นะครับผมมาดูเรื่องการเงินของชาวราศีมีนนะครับเป็นไพ่4ดาบนะก็อาจจะยังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรมากมายนะครับอาจจะยังต้องเก็บเงินเก็บสตางค์ก่อนแล้วก็ อาทิตย์ที่ 1-8 เนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะสำหรับการจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินหรือการใช้เงินหรือการใช้จ่ายนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีภาระต้องทำต้องจ่ายต้องใช้ก็ไปเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆอย่าเขาเรียกว่าอย่าเพิ่ง ไปเกินตัวเพราะมันจะเป็นปัญหาใหญ่กับท่านภายหลังแน่ๆนะครับไพ่ออกมาเตือนอย่างนี้นะครับผมต่อไปมาดูในเรื่องของสังคมนะครับสภาพสังคมหรือ connection หรือผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆที่เป็นวงศาคณาญาติของท่านชาวราศีมีนในวันที่ 1-8 ตุลาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอไพ่ออกมาแม่นยำด้วยนะโอ้ The Moon นะครับ ช่วงนี้อาจจะเขาเรียกว่าสังคมกลางคืนอ่ะคนเหมือนว่าได้คุยกันตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมีการแลกพบปะแลกเปลี่ยนกันตอนกลางคืนนะครับ อะไรประมาณนี้มันดูว่าเหมือนเป็นเรื่องของการออนไลน์มากกว่าเหมือนงานที่แบบ เป็นเขาเรียกว่าเรื่องออนไลน์อ่ะเรื่องอะไรที่มันดู worldwide นะครับมากลางคืนจะเหมาะมากหรือว่าใครที่ทำ อะไรขายของกลางคืนขายอะไรกลางคืนในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแล้วอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยใครที่ขายอะไรเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับสายมูเนี่ยมาดีครับมาทางโดดเด่นเสน่ห์เมตตามหานิยมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ค่อนข้างจะเป็นนิมิตหมายที่ดีจังหวะดีนะครับผม ต่อไปเป็นเรื่องของพันธุครับเรื่องที่บ้านแล้วก็เรื่องของพ่อแม่นะครับของชาวราศีมีนในวันที่ 1-8 ตุลาคมเนี่ยในอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในอาทิตย์นี้ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ออกมาเป็น8เหรียญครับโอ้แสดงความยินดีด้วยนะครับเรื่องของงานที่บ้านหรือใครที่มีธุรกิจที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะคล่องมือคล่องตัวสำหรับชาวราศีมีนนะครับหรือช่วงนี้ที่บ้านท่านเนี่ยอาจจะเป็นแหล่งทำเงินทำทองเลยบางท่านขายสินค้าอยู่ที่บ้านมีอะไรอยู่ในบ้านหรือธุรกิจในบ้านอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับโดดเด่นมากครับส่วนพนักงานประจำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่โดดเด่นนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นภาวะการเงินที่ผมว่าที่บ้านหรือที่บ้านของท่านเองอ่ะบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะ ก็ค่อนข้างจะดีขึ้นหรือบางท่านขายสลากขายลอตเตอรี่อะไรเงี้ยลงทุนอะไรไว้หรือกองทุนอะไรไว้ก็อาจจะได้ มาเขาเรียกว่าได้เงินปันผลเงินอะไรต่างๆเนี่ยมาให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจนะครับสามารถหาเงินได้สร้างเงินได้เลยนะครับ บางท่านเปิดอู่อะไรเงี้ยก็เป็นกิจการที่ดีคือมีกิจการช่วงนี้มั่นคงถ้ากิจการที่ในบ้านนะครับผม ต่อไปในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับในเรื่องของบุตรบริวารนะครับสิ่งใหม่ต่างใหม่ๆเข้ามาของชาวราศีมีนเนี่ยในวันที่ 1-8 ตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะครับ เป็น2ถ้วยโอ้โห ตบมือกับเรื่องความรักครับ ความรักมายินดีให้ความรักที่สดใสเลยอันนี้ไม่ใช่แปลว่าท่านเองมีนะครับไม่ใช่ว่าไปยินดีกับคนอื่นนะครับผม มีคนเข้ามาครับมีคนเข้ามาทำให้ท่านเบิกบานใจคนคนนั้นอาจจะเป็นคู่ของท่านเลยจะมาจริงจังในความสัมพันธ์เลยก็ได้นะครับบางคนอันนี้ไม่ได้พูดให้เวอร์นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะบางท่านอาจจะมี plan มีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือวางแผนว่าจะแต่งงานเนี่ยผมว่าในเดือนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่อาจจะได้มีการจดทะเบียนมีการมั่นหมายอะไรเงี้ยมีการแบบเริ่มต้นชีวิตคู่ครับแต่ใครยังโสดอยู่แน่นอนคนเข้ามาเนี่ยมีแน่นอนนะครับแล้วเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่าท่านแบบสวยรู้สึกว่าท่านแบบได้รับการปกป้องทนุถนอมอย่างดีแล้วรู้สึกว่าเป็นโชคดีในด้านความรักของชาวราศีมีนในอาทิตย์ที่ 1-8 ตุลาคมนะครับผมต่อไปมาดูเรื่องอุปสรรคและปัญหาของชาวราศีมีนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะครับมาดูกัน ขอไพ่ออกมาแม่นยำครับ The Fool ครับต้องบอกงี้ก่อนนะครับปัญหาอาจจะเกิดจากลูกน้องบริวารหรือคนที่เป็นอายุน้อยกว่าหรือคนที่เด็กกว่าเนี่ยอาจจะสร้างความปัญหาให้ท่านอึดอัดใจนะครับหรือ ถ้าใครอยากออกไปเที่ยวเนี่ยผมมองว่ายังไม่ได้ไปไหนเนาะเหมือนว่ายังแบบมันยังติด plan อยู่ในวันอาทิตย์ที่ 1-8 เนี่ย คืออาจจะยังไปไหนไม่ได้นะครับอาจจะยังไม่ค่อย คือเรียกว่าไม่ค่อยน่าไปนะครับเพราะท่านต้องเก็บเงินเก็บทองอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือฟรีแลนซ์งานอิสระเนี่ยอาจจะโดนบล็อกอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใครที่ทำงานสายอาชีพนี้นะครับก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับผม ในด้านความรักนะครับชาวราศีมีนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอาทิตย์ที่ 1-8 เนี่ยตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับขอให้ไพ่ออกมาชัดเจนนะครับ The Empress นะครับขึ้นมานะครับโอ้ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยคนโสดเนี่ยแน่นอนต้องมีคนคือดูดีอะว่างั้นดูดีมีคนเข้ามาแล้วค่อนข้างจะโซพลาวด้วยนะครับแล้วเขาชอบในท่านที่เป็นตัวท่านด้วยนะมันไม่รูปร่างจะเป็นยังไงหรือลักษณะจะเป็นยังไงเขาจะคุยกับท่านใน เขาเรียกว่าตัวท่านจริงๆอ่ะ มองเข้าไปถึงภายในอะไรประมาณนี้ก็สวยๆเลยนะครับใบนี้ก็สวยๆเลยอะไรเงี้ยหรือผู้ชายชาวราศีมีนอาจจะพบเจอกับคนที่รู้สึกว่าคนนี้แหละแม่ของลูกคนนี้แหละต้องให้ได้อะไรแล้วแบบดีครับส่วนคนที่เป็นแฟนกันนะครับก็มีเกณฑ์โอกาสที่ดีจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานหรือถึงขั้นว่าเขาคุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาแหละว่างั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเข้ามาแทรกมาแซงได้เลยโอ้โหภายนี้ดีมากครับในเรื่องความรักนะครับ ต่อไปในเรื่องของมรณะนะครับสุขภาพร่างกายแล้วก็มรดกนะครับหรือว่าการเดินทางนะครับจะมีหรือเปล่านะครับ บอกแล้วครับว่ายังไม่มีนะครับการเดินทางอาจจะยังไม่ใช่ในอาทิตย์นี้แน่นอนครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับจะเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องประวิงเรื่องเงินด้วยแล้วเรื่องเวลาด้วยนะครับอาจจะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเกิดฝนสักนิดนึงอาจจะทำให้ท่านลำบากใจนะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะอาจจะฝนตกชุกอะไรเงี้ยอาจจะออกไปไหนไม่ค่อยสะดวกแต่เปียกมันปอนอะไรประมาณนี้ครับ ชาวราศีมีนก็อาจจะเป็นอาทิตย์ที่เก็บตัวอยู่กับบ้านแน่นอนครับสุขภาพเนี่ยอาจจะเป็นต้องระวังเรื่องสุขภาพทางการเงินมากกว่านะครับอย่างที่ผมเตือนไปข้างต้นนะครับบริหารจัดการดีๆนะครับผม ต่อไปในเรื่องของสุภะนะครับความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่จะมีอะไรก่อเกิดขึ้นมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ Queen of Wands ครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใครที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงก็ดีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ดีจะสนับสนุนท่านชาวราศีมีนนะครับในเรื่องการงานนะครับบางคนอาจจะได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยเป็นถึงหัวหน้าอะไรประมาณนี้เลยนะก็เป็นหน้าที่การงานที่ดีนะครับค่อนข้างจะโอเคเลยในภายในอาทิตย์หน้านะครับ 1-8 เนี่ยทำงานอะไรก็ค่อนข้างจะมีคนเล็งเห็นความสำคัญเล็งเห็นความสำเร็จและอาจจะมอบตำแหน่งงานหรืออาจจะขึ้นเงินเดือนปรับเงินเดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นถือว่าไพ่ที่ดีมากสำหรับชาวราศีมีนนะครับผม ต่อไปในเรื่องการงานโดยตรงนะครับชาวราศีมีนกัมมะเนี่ย มีไพ่อะไรขึ้นมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอ้สี่ไม้เท้าครับความมั่นคงในการงานมานะครับท่านที่ทำงานอยู่เนี่ยจะมีความมั่นคงยิ่งขึ้น stable ยิ่งขึ้นเรื่องการเงินการงานก็ดีจะมีความชีวิตที่มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับพร้อมจะวางแผนไปในอนาคตข้างหน้าได้เลยนะครับสี่ไม้เท้าอย่างนี้นะครับ ใครเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างจะธุรกิจที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นแต่อาจจะยังโอเคแหละมันจะค่อยๆพัฒนาเติบโตไปเรื่อยแต่ในสภาวะเนี้ยในวันอาทิตย์ที่ 1-8 ตุลาเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นความคิดที่ดีเป็นชีวิตที่ดีเป็นงานที่มั่นคงเป็นงานที่โอเคท่านรู้สึกว่าเบาตัวขึ้นลอยตัวขึ้นหลังจากที่อาจจะหนักมาแล้วอาจจะเหนื่อยมาแล้วนะครับ เขาเรียกปรับตัวอยู่ในโหมดที่มั่นคงสบาย เรื่อยๆชิวๆอะไรประมาณนี้ รอที่พัฒนาต่อยอดกันขึ้นไปนะครับผมมาดูในเรื่องของลาภะนะครับโชคลาภนะครับจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน3เหรียญครับใครทำธุรกิจค้าของค้าขายหรือเป็นเซลล์เป็นคนกลางตัวแทนเนี่ยก็จะได้ลูกค้าเพิ่มนะครับหรือจะมีลูกค้าเก่าเข้ามาแวะเวียนใช้บริการอยู่เรื่อยๆสม่ำเสมอนะครับในอาทิตย์นี้นะครับอาจจะมีลูกค้าเก่าๆติดต่อมานะครับให้ท่านไปทำนะครับหรือมีการไปเยี่ยมเยียนลูกค้าแวะเวียนลูกค้าก็เป็นเรื่องที่มีความสุขนะครับการเงินหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆสบายๆนะครับเนี่ยโดดเด่นหน้าเรื่องขายของ ต่อไปวินาศครับอุปสรรคปัญหาที่ท่านไม่คาดคิดนะครับแล้วก็เรื่องลับๆนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในวันที่ 1-8 ตุลานะครับ ถ้ายังหวังว่าการจะซื้อบ้านอาจจะกู้บ้านอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับหรือหวังมรดกหรือหวังที่ดินทรัพย์สินก็ยังไม่ใช่ตอนนี้เหมือนกันนะครับชาวราศีมีนอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับอาทิตย์นี้ถามว่ายังไม่ใช่จังหวะที่โอเคสำหรับท่านนะครับ ก็จบข่าวนะครับชาวราศีมีนครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ YouTube ไพ่ยิบซี by หมอเจ TikTok นะครับไพ่ยิบซี by หมอเจแล้วก็Facebook Fanpage นะครับ The Lottery Band นะครับลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับผมไปกันครับ